สวัสดีครับ วันนี้จะมาซ่อม มือถือNOKIAรุ่นเก่าๆนะ ไม่รู้อาการมันจะเป็นแบบไหนชาร์จไฟก็ไม่เข้า เสียบชาร์จแล้ว จอก็ไม่ติดไฟไม่เข้าฮะ ลองเปิดลองดู เปิดก็ไม่ติด อย่างนี้ก็ต้องมาลื้อมาแกะดูฮะ ต้องทำวิธีซ่อมแล้ว โนเกีย แต่ก่อน ผู้เฒ่าผู้แก่ ใช้กันเยอะนะครับรุ่นนี้ อาการมันเป็นยังไงถึงถึงชาร์จก็ไม่เข้า เปิดก็ไม่ติด ไม่ติด ซ่อมเลยครับ ทำ ซ่อมแล้วต้องซ่อมแล้วครับแกะดูนะแกะดูแล้วซ่อมแล้วครับ แบตก็ยังดีๆอยู่ ชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดอย่างนี้ต้องซ่อมแล้วครับ ไขควง แบบนี้ ใช้ไม่ได้ครับ เพราะหัวน็อตมันจะต้องใช้ไขควงแบบนี้ น็อตพวกนี้มันน็อต เฉพาะมันต่างหากครับอย่างอื่นใช้กับมันไม่ได้หัวน็อตอย่างนี้ อย่างนี้เปิดไม่ได้ครับ สามแฉกนี่เปิดไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ต้องอย่างนี้ ไขควงเฉพาะจิตของมันนะครับถึงจะเปิดมันได้ หัวน็อต อย่างอื่นไขควงใช้ไม่ได้ฮะอย่างนี้ไม่ได้ฮะสามแฉกใช้ไม่ได้ฮะ เพราะเขาจะออกแบบของมันต่างหากฮะหัวหัวน็อต ต้องไขควง แบบนี้นะครับถึงจะเปิดได้ครับ จากนั้นเราก็มาแกะดูนะครับ ว่ามันจะเสียอยู่จุดไหนนะครับ แกะยากครับแกะยาก แกะยากหน่อยแกะยากหน่อย แกะยากนิดหน่อยครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ โทรศัพท์รุ่นเก่าๆกดปุ่มอันนี้ปุ่มปุ่ม กดนะครับพวกนี้เป็นโทรศัพท์ปุ่มนะครับไม่ได้สัมผัสนะครับ ออกได้ครับปุ่มออกได้นะครับ โทรศัพท์ กดปุ่มนะครับรุ่นนี้ ดูสิมันจะเป็นแบบไหนนะมันถึงเปิดไม่ติดใช้งานไม่ได้ นี่จอ โอ้ตรงนี้มีน็อตอีกครับ ด้านนี้ก็มีน็อตอีก น็อตก็ไขควงเฉพาะของมันนะครับ อย่างอื่นเปิดไม่ได้นะครับ น็อตเยอะครับ ตรงนี้ก็มี น็อตสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวก็เก็บน็อตทีหลัง โทรศัพท์รุ่นเก่าก็อย่างนี้นะครับ รุ่นแรกๆนะครับ โทรศัพท์รุ่นนี้ แรกๆกลางๆนะครับ เปิดออกนะครับ ดูมันดิ มันทำไมถึงเปิดไม่ติด นี่ระบบมันก็เป็นแบบนี้นะครับ ระบบโทรศัพท์กดปุ่มนะครับ จากกดปุ่มเราถึงจะมาได้สัมผัส โทรศัพท์จอสัมผัส จอนี้มันเป็น ระบบกดปุ่ม แต่ก่อนเราใช้รุ่นนี้ ดูสิ วงจรมันก็ โอ้ทอง ทองคงจะเยอะนะรุ่นนี้ เขาว่าโทรศัพท์เก่าๆมีทองเยอะนะครับ นี่พวกนี้คงจะมีทองนะ มีหน้าเขามารับซื้อโทรศัพท์เสียเขาว่า โทรศัพท์เสียเก่าๆมาขายเขาว่ามีทองนะครับ ทองเยอะ แต่ก่อนทองมันถูกครับ เดี๋ยวเขาว่าโทรศัพท์รุ่นเก่าๆจะมีทอง เอายังไงเราเราทำให้มันเปิดได้ใช้งานได้เรื่องทองไว้ทีหลังครับ ดูที่มันเสียแบบไหนกัน จากตัวนี้ ยังไงตัวอันนี้เป็น นี่เป็นลำโพงครับ นี่เป็นลำโพง แล้วตัวนี้อ่ะ นี่เป็นลำโพง ที่เราเสียบไฟ เสียบชาร์จ นี่ไงที่เราเสียบ ไฟชาร์จเข้าตรงนี้ เสียบไปเข้าตรงนี้สายชาร์จตรงนี้โอ้นี่ไงตรงนี้คงจะตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราเสียบ สายชาร์จไฟเข้าไฟก็จะวิ่งมาตัวนี้ก็จะมาสัมผัส ไหนดูเปรียบเทียบสัมผัส จอมาด้านนี้สัมผัส โอ้นี่ครับจุดนี้ครับจุดไฟวิ่งเข้านี่ครับ ในจุดนี้เราเสียบไฟสายชาร์จเข้าตรงนี้ ไฟก็จะวิ่งนี่ไง เป็นสองขั้ว แล้วก็จะวิ่งไปตรงนี้ มันก็คงจะจุดนี้ครับจุดที่ไฟไม่เข้าเนี่ยเปิดไม่ติดไฟชาร์จไฟเข้าเนี่ย เปรียบเทียบดูที่ นี่ไง แตะอย่างนี้ จากนี้ก็เสียบสายไฟเข้าไฟก็จะวิ่ง ไฟก็จะวิ่งเข้ามา ไฟก็จะวิ่งเข้ามาตรงนี้รู้จุดแล้วรู้จุดแล้วนั่นไงติดตรงไหนอะ ไฟก็จะวิ่งเข้ามาตรงนี้ วิ่งเข้าบอร์ดตรงนี้ฮะ มันคงจะ ลอง ลองขาตัวนี้ขึ้นมามันคงจะไม่สัมผัสกับ บอร์ดนะครับ เอาขาพวกนี้ ขึ้นมาสักหน่อย มันจะได้อ้าและติดกับ บอร์ด คงจะได้นะฮะ ตัวนี้ตัวที่ เราเสียบสายชาร์จเข้ามันก็ไฟก็จะวิ่งเข้ามาตรงนี้ขาพวกนี้ เอามันขึ้นมานิดหน่อยอะ ยกมันขึ้นนิดหน่อย เอาละ มันคงจะได้ฮะ นี่ไง มันก็จะมาสัมผัสกับ สองขาเนี่ย สองหนึ่ง หนึ่งสองเนี่ยจะเป็นบวกเป็นลบนะ เสียบสายชาร์จเข้าตรงนี้ ไฟมาตรงนี้ มันก็จะมาแตะกับ สองขั้วนี้ นะลองดูครับลองดู นี่ครับมันจะมาแตะนะครับ ปึ๊บมาแตะสองขั้วนี้ ต้องลองดูแล้วมันจะได้ไหม มันก็คงจะอย่างนี้นะครับพอชาร์จไฟก็ไม่เข้า ลองนะครับขันน็อตให้แน่นนะครับ ขันน็อต เรียบร้อยแล้ว ลอง ลองชาร์จดูก่อนครับ ลองดูก่อนนะครับค่อยประกอบ ใส่แบตลองดู ลองดูก่อนค่อยประกอบเข้า ลองชาร์จไฟลองดู ลองชาร์จไฟลองดูนะครับ ชาร์จด้านไหน ลองชาร์จไฟลองดูชาร์จด้านนี้ เสียบนะ ไฟเข้าไหม เออ ไฟเข้าครับ ติดครับ ติดติดติด ถ้ามันติดอย่างนี้ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ ตอนนี้ เราชาร์จแล้วลองเปิด ปึ๊บ ได้ยัง นี่ยังไม่ประกอบครับ แบตอาจไม่แน่นนะ แบตหลวมครับ ไม่ยังไม่ประกอบเราลองเพียงแต่ลองดูครับ แบตยังไม่แน่นครับ ลองดูลองชาร์จลองดูค่อยประกอบ มาแล้วครับ ถ้าแบบนี้เราก็แสดงว่าใช้ได้ครับ ค่อยมาขันน็อตให้มันแน่นนะ เรียบร้อยแล้วครับ ลองชาร์จแล้ว จากนั้นเราก็ ใส่แบตลงไปนะครับ โทรศัพท์รุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าใช้ดีนะครับ ใช้โทร แล้วก็รับสายอย่างเดียวนะครับ เล่นเฟซเล่นไลน์ไม่ได้นะครับ จากนั้นเราก็มาลองดูสิ อ่าชาร์จได้ก็แสดงว่าใช้ได้เปิดลองดู ติด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ การซ่อมโทรศัพท์เก่าๆนะครับ ซ่อมได้ง่ายๆครับ ซ่อมไม่ยากครับ สวัสดีนะครับ ก็สวยดีนะ